ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของพลอย พลอยไพลิน พุทธศักราช 2559 ห่อเฮวขนหัวลุก รับบทปลาทอง ฟ้ามีตาตอน เรื่องง่ายๆที่คุณยายไม่รู้ รับบทจ๋า พุทธศักราช 2560 มัสยา รับบทเริงใจรัตนมหาศาล หรือนิด ลูกหลง รับบทมาริกา หรือมดแดง พุทธศักราช 2561 คลื่นผีป่วน รับบทใบชา นักสู้สถานฟ้า รับบทฝ้าย แม่สื่อปากร้ายผู้ชายรสจัด รับบทหมิงหมิง พุทธศักราช 2562 เพลิงเสน่หา รับบทคะน้า พุทธศักราช 2563 ม่านบังใจ รับบทกานดา พ่อม่ายเลขท้ายสองตัว รับบทปานใจ สุขสันต์วันโสด รับบทหลิน ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2564 รักล้นแผง รับบทบี เดอะเดบิวต์อวสานไอดอล รับบทเฟรม ผัดไทยสูตรลับลิขิตฝัน รับบทเส้นจันทร์ โกงพลิกเกม รับบทจอย ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2565 สุดปังพลังติ่ง รับบทเกาลัด พุทธศักราช 2566 แช่งชักหักกระดูก รับบทแอม อีหนูอันตราย รับบทดีน่า ภาพยนตร์ รักโพสต์ ลบลืม รับบทยี่หวา ภาพยนตร์ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ